AIS PLAY ฮิตแบบจุกๆ 2020 You Are the One เป๊กผลิตโชค ขวัญเอ่ยขวัญมา ปาล์มมี่ คิดแต่ไม่ถึง Tilly Birds อีกนานไหมหนุ่มกะลา อย่าหาทำอะตอม ฝนตกไหม Three Man Down และอีกมากมาย ทั้งหมดนี้เราจะถ่ายทอดสดให้ดูกันแบบฟรี ๆ ในงาน Pepsi Presents Big Mountain Music Festival ครั้งที่ 11 งานเดียวเที่ยวทุกเทศกาล ในวันเสาร์ที่ 12 ธันวาคมตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไป และอาทิตย์ที่ 13 ธันวาคม 18 นาฬิกาเป็นต้นไป ดูฟรีทุกเครือข่ายที่ AIS PLAY แล้วมาร้องเพลงฮิตปี 2020 ไปด้วยกัน รับรองไม่มีแกงแน่นอน